โอ้ยสินอนที่ยังอุ้ยอุ้ยเออนั่นด้วย ส้นปากแม่อีกมันตาดิ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยอยู่ข้างๆขนาดอยู่ข้างๆอยู่ไม่ได้นะแม่ดู โวยวายโวยวายโอ้ สวัสดีครับสวัสดีแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ นี่เราก็จะไปชมจันเจ้ากันนะครับน้องจันเจ้ากำลังจะออกเดินเล่นแล้ว นี่ก็กินน้ำอาบน้ำก่อนนะครับก่อนออกเดินเล่นนะครับแล้วเอาบริการมาให้ชมกันนะครับ ไงครับ <laughs> ยังไปคนคืออีท่วงวาวสร้าง2 ปีมาผูกข้อแม่เห็นอย่างเนาะ ตัวโตมากนะครับ นี่นะครับชิวๆครับวันชิวๆของแม่แป้งกับจันเจ้านะ แม่แป้งจันเจ้าเดินเสร็จก็จะเป็นคิวพี่ดาวนะครับ มาดามก็กินน้ำลายทำไมนี่ อ๋อ แกบเร็วมาดามแกบเร็ว อ๋อ บมุบมุมาดามบมุ ไปยังอาบน้ำก่อนมาดามโอ้ยแล่นหนีน้ำอีกแล้ว พาลูกแล่นหนีน้ำอีกคุณตาเหนียว พาลูกแล่นหนีน้ำอีก นี่จันเจ้าหมุนมาเออนั่นพาแม่หมุนมาเจ้า แม่ย่านน้ำ จันเจ้านี่ชอบนะแม่ดูเออเออ เออ เจ้าบอกอร่อยกินน้ำอร่อย มาดามบอกไม่ไหวหนาว อ๋อบอกฟังได้นี่บอกฟังได้นี่มาดาม มานี่มานี่เร็ว มาดามไม่ฟังนะ ย่านคักแต่น้ำนี่ <laughs> เป็นโรคกลัวน้ำนะครับบ้านนี้นะครับ เมืองเจ้า เจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำ ฟิตฟิตอุ้ยจันเจ้า อุ้ยชอบชอบ ชอบน้ำของแท้ชอบน้ำของแท้ อุ้ยเอาแล้วทีนี้เอาแล้วเอาแล้วเอ้ยเจ้าเอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นอนนี่ยังอุ้ยอุ้ยเออนั่นโอ้ย ส้นปากแม่อีกมันตาดิ แม่ได้ถือยาม่วง ได้ท่ายาม่วงนี่สนอเจ้านี่เนาะ คนขี้ดื้อนี่เนาะคน เออเออเออ เออ เออนี่เขาเลยอาบน้ำให้แป้งก็อาบน้ำไปด้วยเลยในตัว ไปนะครับ เบาๆค่อยค่อยเออ เออ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้เสบียง เก็บ ไปแล้ว เออ โอ้ยโอ้ย เย้ มันจะได้เก็บบันนี้เบิ้งตัวหน่อยวะโอ้โอ้เหยียบไปอีกเอาเจ้า โอ้ โอ้ถูกไป ไปไปไป
เดือน
ดิน ไปแล้วจ้าจันเจ้า เต้นหล่นเต้นไปแล้วไปเดินจิพาไปเบิ้งจักหน่อย เด้อครับแม่แม่ ไปครับไปครับไปพาจันเจ้าไปเบิ้งจักหน่อยเด้อ ว่าตอนยางกับพอเล่นกับยางกับลุงดำนี่ต่างกันบ่ <laughs> ดึงแล้ว ดึงแรงเหมือนเดิมนะครับดึงเหมือนเดิมเลย เฮ้ยพาไปดูหลุดโค้งเนี้ยไปไม่ไกลนะครับจะได้ให้พ่อเรียนพาเจ้าไปเดินไปต่อ ไปครับไปครับ เราก็ต้องเดินอยู่ข้างหลังนะครับ เพราะว่าเดินข้างหน้าน้องจันเจ้าจะดึงนะครับดึงแม่นะครับ เห็นคนไม่ได้นะจันเจ้าชอบไปกวน โอ้ยพี่หลงพี่เล้าอยู่ข้างในอีกมาตานี่ เซ็ตแท้ๆเจ้าเซ็ตแท้ๆ เก่งสามตัวบาทมาอีกแล้ว โอ้นะพี่หลงพี่เหลา ที่ตัดก็มาอีกตามมาสมทบอีก สามตัวบาทมาแล้วจ้า ไป เบรกก่อนนะครับเบรกดูก่อนนะครับ เดินบ้างเบรกบ้างนะครับไม่สิ ไหนดูข้างหน้าโอ้ ไม่ได้ โอ้ยตกใจเสียงปืนยางอีกโอ้ เสียงใบไม้ก็ตกใจ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยอยู่ข้างๆขนาดอยู่ข้างๆอยู่ไม่ได้นะแม่ดู โวยวายโวยวายโอ้ เอาไปแค่นี้แหละพี่ปื้มไม่ไปด้วยแล้วไปเลยไปเลยไปเลย พี่ปื้มไม่ไปด้วยแล้วไปแล้วนะครับก็ปล่อยให้น้องเดินต่อเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ช่องปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ให้แม่แป้งครับ จันเจ้าไปเดินต่อแล้วดูครับดูครับดูความซนนะ บอกได้เลยว่าซนมาก <laughs> จอดกินอ้อยก่อนพ่อ <laughs> สวัสดีครับไปแล้วจ้า